ครับ อยู่กับช่องโพธิ์ศิริฟาร์มนะครับ คือเก่าคือเดิมครับ มื้อนี้มาเก็บฟางนะครับ ฟางที่อัดไว้นะครับผม ก็สิเก็บเข้าฟาร์มนะครับ เก็บเข้าฮ่มเข้าเงาไว้นะครับผม เผื่อฝนมาอีกนะครับ อันนี้ก็คือเป็นพื้นที่นะครับ พื้นที่ 4 ไร่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ได้เฟียงอยู่ 150 ครับ 150 ก้อนครับผม ตอนนี้กำลังเก็บครับผม นี่ ทีมงาน ไม่รู้จักเหน็ด ไม่รู้จักเหนื่อยนะครับ นี่ ลูกพี่เต้าครับ กำลังไล่เก็บก้อนแรกครับ เสียงอย่างโหดดิ คันนี้นะครับ สามารถอัดได้ 60 ก้อน แม่นบ่ลูกพี่
อุ้ย 100 ก็ได้ครับ
100 หรือ 100 เงินหรือ 100 ก้อนอยู่นี่
100 100 100 ก้อน
101 ก้อน เคยอัดแล้วบ่ครับ
บ่ครับ บ่ไปเสีย
โอ้ย ครับ เดี๋ยวก็สิเอาคืนให้มันเต็มนะครับ เดี๋ยวก็สิค่อยๆนะครับ ค่อยเฮ็ดครับมื้อนี้ เบิดมื้อแล้วครับมื้อนี้ ตอนนี้ก็ 20 กว่าคนแล้วครับผม ก็สิไล่เก็บขึ้นทีละคันนะครับ คันนั้นจอดไว้ก่อนครับ คันนั้น เดี๋ยวมาเก็บคันนี้ก่อนนะครับ เหี่ยซะน้อ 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 เหี่ย โอ้ย บ่เหี่ยครับผม ข้างหลังเกือบเหี่ยเลยนั่นลูกพี่ ข้างหลังห้อมเหือน่ะ ห้อมเหี่ยแล้ว แม่นอยู่ซั่น
ดังคือเปิ้นว่ามันเหี่ย
แม่น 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 บ่ได้ทับกลางดิ เสียงงามๆครับผม วัยรุ่นฟางอืดครับ มื้อนี้ พามาขนนะครับขนฟางเข้าฟาร์มนะครับผม เป็นฟางนะครับฟางที่ว่าผมได้ไล่ซื้อไว้นะครับ ตอนนี้ก็ขนเองครับใส่รถไถ2 คันนะครับ กะ700นะครับ700นะครับทั้งหมด700ก้อนนะครับกะสีแลนอยู่ คนละ3เที่ยวนะครับ ตอนนี้ก็ได้ไป100กว่าก้อนนะครับตอนนี้100ก้อนครับผม นี่นะครับกะใส่นะครับเป็นรถไถนะครับ เวลาลงไปเก็บนะครับเก็บก็คือลงทับลงให้หน้าเลยนะครับ ถ้ามันฟรีมันหยังก็ดึงกันขึ้นเอาครับผมกะเฮ็ดแบบง่ายๆครับ นะครับผู้ใดอยากให้ไปค้นนะครับสนใจนะครับ ในเขตบ้านปะอาวนะครับผมเอาไกลๆเนาะครับเนาะ ยินดีครับยินดีให้บริการนะครับ คันนี้ใส่ได้ ประมาณ70นะครับ70ก้อนครับแต่ว่าใส่ไปคนละเครื่องนะครับเพื่อเขาสิได้แล่นแบบ เป็นเที่ยวเอานะครับผม นี่ครับ บ่แม่นรถผู้ใดไกลนะครับ ลูกพี่ครับลูกพี่เต้านะครับผม พี่เต้า ฟังเสียงพอเนี่ย
โอ้ยไม่หยัง
สุดยอดครับ ตัวนี้เน้นสวยงามนะครับผม ตัวนี้เน้นแห้งนะครับผม ตัวนี้เป็นของผมเองนะครับนี่ เดี๋ยวผมกะสิเอาไปเก็บนะครับแล้วกะสิแล่นมาอีกเที่ยวนึงนะครับมื้อนี้ กะสองเที่ยวนะครับ ก่อนฝนสิตกนะครับผมเอาไปเขาห่มเขาเงาไว้นะครับ ไปลูกพี่ ไปเลย ไปแล้วครับ พี่ไปแล้วครับผม โอ้ยางจวดครับ โอ้ย แล่นบ่ทันดอกผม เบิ่งสิลองเร่งเบิ่งกัน โอ้ย บ่ทันเนาะ แล่นไวฮ้าย ฟางนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมสิขออนุญาตขับสองมือก่อนนะครับ บัดนี้ ทางมันบ่ค่อยดีครับ